คนที่พ่อแม่สั่งสอนมาดีไม่ละลานชาวบ้านนะ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ฝากถึงเจ๊ มาฝากถึงเจ๊ฝากถึงเจ๊นะครับ เจ๊แม่งไม่หยุดสักทีแต่กูกราบแล้วเจ๊แม่งด่า ยันศาลนะครับ กูก็ไม่เถียงด้วยละ แม่งไม่กลัวอะไรสักอย่างเลย ไม่เป็นไร นะฮะเห็นได้ข่าวมีหมายจงหมายจับคาคนกูไม่มีหมายจับนะครับ กูไม่มีหมายจับคานะฮะคนเร็วๆชั่วๆมันก็ต้องมีหมายจับคาแหละ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คนดีๆ ใครก็จะมีตำรวจมาตามล่าล่ะนะฮะ กูมีคดีเดียวที่สารวัตรแจ๊ะฟ้องนะครับ นอกนั้น กูไม่เคยมีฟ้องเยอะๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะ ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปนะครับ ใครสู้คดีอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กูก็มีคดีไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีคดีเดียว ในชีวิตกูมีคดีเดียวนะครับ อยู่ในโลกวงการ สื่อออนไลน์หรือสื่อมวลชนเนี่ย กูน่าจะทำเพจมาประมาณปี 58 59 เนี่ย ก็ประมาณ 10 ปี นะครับ มีคดีเดียวที่ถูกฟ้องนอกนั้นกูก็ไม่มีคดีที่ใครมาฟ้องนะครับ ก็ว่ากันไปอ่ะ กูก็สู้อ่ะเพราะกูว่ากูก็มีข้อมูลพอสมควรที่จะทำให้ศาลยกฟ้องนะครับ อย่าให้ค่าจุดๆเลยท่านทนาย ทนายเคยติดคุกไหมครับ กูจะไปติดทำไม กูไม่ได้ทำอะไรชั่ว ช้าสารเลวถึงขนาดไปติดคุก นะครับ ไม่มีนะครับ คุณนักรบ ผมไม่โกรธนะ ถ้าจะ มาคอมเมนต์อย่างนั้นนะครับ ผมไม่โกรธ นะอย่ามาด่ากูแล้วกัน <laughs> จะด่าคนอื่นก็ด่าไป อย่ามาด่ากู นะครับ คืออย่าให้ค่า ผมไม่ได้ให้ค่านะครับ แต่ว่าเราคุยกัน เดี๋ยวนะ ผมเป็นโรคน้ำตาไหลแป๊บนึง คืออย่างนี้ มันไม่จบไม่สิ้นนะครับ คือผมต้องบอกนะ เขาบอกว่าผมเนี่ยชอบไปเสือกนะครับ ชอบ ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน กูต้องบอกนะ ไอ้เสือกกับวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเนี่ย มันแตกต่างกับคำว่าระราน นะครับ คำว่าระราน นะครับทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญเนี่ย คนละเรื่องกัน กูเสือกเรื่องชาวบ้านจริงนะครับ แต่กูเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ กูวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต แล้วกูก็ไม่ได้ไปด่าเลย กูก็วิพากษ์วิจารณ์ ตามกฎหมายตามหลักวิชาการ กูไม่ได้ไปด่าใคร นะครับ กูไม่ได้ไปด่าใคร นะ FC ทาง TikTok นะครับ คือผมต้องอธิบายนิดนึง มันมี คนเนี่ย คุณก้อยสวัสดีครับ ขอบคุณครับ มันมีคนมาด่าผมนะ มันมีคนมาด่าผม กูก็ต้องบอกนะว่า กูเนี่ยถึงจะ เป็นเสือกเนี่ยนะครับคือกูเสือกตามข่าวสาร คือการเสือกเนี่ยมันเป็นช่องทางทำมาหากินของเรานะครับ ก็ต้องบอกตามตรง นะกูไปเสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันก็เป็นช่องทางทำมาหากินนะครับแต่กูไม่ไปด่าใครเลยกูยังไม่ได้ไปด่าใครเลย นะกูเสือกจริงแต่กูก็วิพากษ์วิจารณ์ตามข้อกฎหมายกูไม่ได้ไปด่าใครนะฮะแต่อีพวกที่มาด่ากูเนี่ยนะ มึงมาด่ากูชั่วช้าสารเลวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น นะ มันละลานชาวบ้านหรือเปล่าวะ นะครับคือถ้ามึงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกูโดยสุจริตเนี่ยกูไม่ว่า นะครับจะมาบอกคุณย่านอมนี่ขอบคุณครับจะมาบอกว่าทนายรัชพลไปช่วยเหลือคนที่ศาลตัดสินมาว่าผิดทำไมอันนี้กูไม่ว่า นะครับแต่ คอนเทนต์ของมึงเนี่ยคือมาด่ากูทำให้คนเขาเข้าใจผิดว่ากูเป็นคนเลวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มึงก็เฮียมากแล้วนะ มึงมาละลานชาวบ้านนะครับ มึงอย่าละลานชาวบ้านกูเสือกกูก็เสือกแต่กูไม่ได้ไปด่าใครเลย นะครับกูวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับอันนี้ประเด็นที่กูอยากจะพูดนะ มึงต้องเข้าใจมึงต้องแยกแยะให้ถูกนะครับไม่ใช่ว่าด่ากูเสือกเสือกเสือกกูก็ยอมรับกูเสือกแต่กูไม่ได้ไปด่าใครนะครับกูไม่ได้ไปด่าเขาว่ามึง อวัยวะหรือว่าสัตว์ต่างๆอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับไม่มี อาจจะมีเฮียเนี่ยนะฮะแต่กูก็ไม่ได้ด่ามั่วนะครับเพราะมึงมาด่ากูก่อน นะฮะแล้วมาด่าว่ากูพูดมึงมึงกูกู เดี๋ยวนี้เขาพูดกันทางนั้นนะครับท่านเลวะก็พูด นะ พี่หนุ่มเขาพูดไม่ได้เพราะเขาออกข่าวอยู่นะครับอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับมึงไม่ต้องมาเป็นห่วงกูว่ากู เป็นคน อยู่ในสังคมนะครับคุณแอลขอบคุณครับ กูอยู่ในสังคมกูก็ต้องเป็นตัวของตัวกูว่าวะ คุณแอลขอบคุณนะครับ นะ ช่วยคนไม่ได้ทำผิดด้วยค่ะ อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องหนึ่ง ที่เราอยากคุย FC ทาง TikTok นะครับผมต้องบอกว่า ผมคุยเรื่องของลุงพลอยู่ก็จะมีกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับหลายคนอาจจะไม่ติดตามมันก็มียูทูบเบอร์บางคนเนี่ยมาด่าผมนะฮะ <laughs> ผมก็ต้องมาด่ากลับนะ ผมต้องมาด่ากลับนะครับ คือผมโดยปกติแล้ว ไม่ได้ไปละลานใครหรอกนะไม่ไปด่าใครเราวิพากษ์วิจารณ์โดยหลักของกฎหมายหรือว่าโดยความเห็นส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยไปด่าใคร นู่นนี่นั่นนะครับ อยู่ๆแม่งมีคนมาด่าผม ผมควรจะยอมไหมอะนะครับ นะครับ แจ้งความไปแล้วคนหนึ่งเคยติดคุกมาแล้วนะฮะอันนั้นเคยมี สาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับ พูดแบบนี้ดีแล้วคุณโกชานขอบคุณครับอันนั้นเคยมีคนที่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนผมก็ไปแจ้งความก็ติดคุกไป ในคดีของผมเนี่ย6 เดือนนะฮะ สวัสดีครับคุณ แทนตะวัน นะฮะ คือเราต้องคุยกันนะ ผมไม่ได้ไปด่าใครเลยนะครับ กูไปเสือกเอาเรื่องของเขาจริงเพราะว่า เราก็วิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลข่าวสารที่มันมี เราก็เอามานั่งคุยกันมาวิเคราะห์กันตามหลักวิชาการที่ผมเรียนมานะครับทางกฎหมายไอคนนี้มาด่าแม่งไม่มีความรู้อะไรเลยวันๆอ้างแต่ว่ากูคุยกับตั้มกูเหมือนกูสนิทกับตั้มนะครับอ้างคือกูไม่ได้ว่ามึงไม่สนิทหรอกมึงก็สนิทแต่มึงต้องมาบอกเขาทำไมอ่ะฮะวันๆนั่งบอกว่ากูคุยกับตั้มทุกวันเลยกูคุยกับตั้มกูให้ความเห็นตั้มอย่างงู้นทนายตั้มฟังกูนะครับ ทนายตั้มทำอย่างงู้นเพราะฟังกูมาโอ้โห หอยเอ้ยคือมึงจะสร้างเครดิตตัวเองว่ากู โอ้โหสนิทกับตั้มกูตั้มแม่งยังต้องฟังกูอ่ะทำนองนั้นน่ะนะครับผมพูดเลยนะไหนๆมึงทำคอนเทนต์ตอบกูไหนบอกมาหน่อยซิว่า มึงจะพูดทำไมว่า ตั้มต้องฟังกูกูให้ความเห็นตั้มอย่างนั้นตั้มแม่งก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะมึงพูดทำหอยอะไรนะฮะมึงจะสร้างเครดิตตัวเองใช่ไหม พูดตามตรงเลยนะครับ พูดตามตรงเลยนะ มึงจะสร้างเครดิตให้ตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือนะครับคือมึงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนอกจากมึงพยายามเข้าหาตั้มพยายามจะโอ้โหเอาตั้มเป็นพ่อพระนะครับ แม่งด่ายันศาลนะฮะแต่ตั้มกูยกมือไหว้โอ้โหกราบตีน ให้เรียนตีนตั้มแม่งกูก็เลียวะโอ้โหนะครับคือประมาณนั้นนะเจ๊คนหนึ่งนะกูก็ไม่บอกหรอกนะว่าใครนะครับ คุณคนป่าขอบคุณครับ ไม่ happy ก็ไม่ต้องเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านนะไม่ happy ก็เลื่อนผ่าน นะฮะอย่ามาด่ากูนะกูด่ากลับได้นะครับ นะฮะ ไม่งั้นก็บล็อกก็เท่านั้นนะครับถ้ารำคาญมากก็บล็อกส่วนใหญ่ไม่ค่อยบล็อกหรอก เพราะว่าถ้ามาดูมึงก็มาดูกูก็ไม่ว่าอะไรกูก็ขี้เกียจบล็อกนะมานั่งจิ้มจิ้มจิ้มบล็อกอีก นะครับเพราะว่าคนก็ด่ากูเยอะกูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ เนี่ยมาไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวสื่อก็ไปลงอีกนะครับ คุณรัชนีกรสวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาชมคุณทนายค่ะแล้วจะมาอีกไหมเนี่ย เพื่อนไปเที่ยวกันหมดแล้วเหลือแต่ทนาย